สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ยาว ลูกหยีเคลียร์ปมวงแตกทำร่วมกว่า 10 ปี เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงตลกมากความสามารถที่ใครหลายคนชื่นชอบนั่นก็คือยาว ลูกหยีหรือสุขสันต์ ไชยมาตรมีชื่อเดิมว่าสันต์ ไชยมาตรชื่อเล่นริวัลโดปัจจุบันอายุ 53 ปีเป็นนักแสดงตลกชาวไทยเริ่มเข้าสู่วงการจากการชักชวนของหม่ำโจ๊กมกตั้งแต่ปี 2540 ซึ่งหลายๆคนอาจจะรู้จักเขาจากการเลียนเสียงเป็นสุทธิชัย หยุ่นทั้งนี้ยาว ลูกหยีมีโอกาสออกมาเปิดใจพร้อมเคลียร์ปมแยกวงจากคณะหยองลูกหยีที่ใครหลายคนมองว่ามีเหตุให้ไม่พอใจกันหรือเปล่าถึงได้แยกวงออกมาเนื่องจากเล่นคณะเดียวกันมาร่วม 10 ปีทั้งนี้ทางยาวได้เผยว่าวันที่ขอออกจากคณะหลังจากเล่นตลกเสร็จตนเองก้มกราบหยองลูกหยีโดยไม่มีคำพูดอะไรอยู่ๆก็กราบลงทำเอาคนในคณะรวมทั้งหยองเองก็งงหลังจากนั้นก็พูดว่าขอพักเล่นตลกในวงสักระยะเพราะจะขอแยกออกไปทำวงเล่นตลกเองเพราะตนเองก็ยอมรับว่าอยากมีบ้านมีตังเป็นของตัวเองด้วยหลังจากนั้นหยองไม่พูดอะไรและหายไปคิดสักพักก่อนจะกลับมากอดพร้อมให้โอกาสนกน้อยได้ออกจากรังจึงเรียกได้ว่าเป็นคู่ที่ไม่มีปัญหากันแต่อย่างใดนั่นเองสำหรับประวัติส่วนตัวยาวเกิดที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรบิดาชื่อเคนและมารดาชื่อประเสริฐชัยมาศเพราะความยากจนจึงเรียนจบป.4 แต่ด้วยความที่อยากเรียนมากจึงได้บวชเรียนจนจบมัธยมศึกษาปีที่ 6 และนักธรรมเอกในเวลาเดียวกันภายหลังได้ลาสิกขาบทมาดูแลมารดาก่อนเข้าสู่กรุงเทพมาเป็นพนักงานขายเครื่องปรับอากาศตามห้างสรรพสินค้าเข้าวงการครั้งแรกด้วยการชักนำของน้อยโพงามก่อนที่ในเวลาต่อมาเทพโพงามจะยุบคณะทำให้หม่ำจกมกในฐานกองกลางคนบ้านเดียวกันมาแทนตั้งแต่ปี 2540 และด้วยความสามารถเฉพาะตัวซึ่งมีเอกลักษณ์ที่เลียนเสียงนักการเมืองได้ทำให้เขาโด่งดังขึ้นมาตามลำดับจากการที่มาอยู่กับหยองลูกหยีกระทั่งปัจจุบันสามารถขึ้นแท่นเป็นหัวหน้าคณะตลกเป็นของตัวเองแล้วโดยรวมกับเขมรลูกหยีนั่นเองท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsroom.info ขอบคุณครับ